สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CABIN STAY คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปไปกางเต็นท์นะครับ แต่ว่าจะเป็นคลิปพาทุกคนมาจัดห้อง Camping นะครับ ซึ่งห้อง Camping ของเราเนี่ย ของเยอะแล้วก็รกมากๆ แล้วก็เป็นห้องที่เล็กนะ ไม่ได้ใหญ่มากนะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่า ตอนนี้สภาพห้องแคมป์เราเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โหน้องแนนเขาจะพาทุกคนมาจัดห้องแคมป์
มันไม่มีที่จะเดินแล้วทุกคน
ต้องบอกว่าห้องที่ทุกคนเห็นตอนนี้ครับ เป็นห้องขนาดสามคูณสามเมตรเท่านั้นเอง แต่ของเยอะมากๆเลย
ชั้นนี้เป็นเต็นท์ เป็นเต็นท์แล้วก็มีที่พื้น
ที่พื้นก็มีนะครับ นี่นี่ดูพื้นพื้นที่ยืน นี่ไม่มีไม่มีที่จะเดินกันแล้วเนี่ย นี่ครับอาจจะพาทุกคนดูก่อนนะนี่สภาพห้องนะครับ ห้องนี้เป็นอดีตห้องฟิตเนสนะครับ ซึ่งเราเลิกฟิตเนสกันแล้วครับ นี่นี่ชั้นตรงนี้เป็นพวกเครื่องนอน โอ้โหยันเพดาน เห็นไหมมีกระจกฟิตเนสอันใหญ่ด้วย
เห็นห้องแล้วก็พูดไม่ถูกเลยว่าอะไรเป็นอะไรบ้างตอนนี้
ไม่รู้จะบอกว่าอะไรอยู่ตรงไหนบ้างเนาะ
เออ
นี่นี่ข้างหลังให้ดูข้างหลังครับ นี่ ดัมเบลครับ แล้วก็มีฐานวางดัมเบลอันใหญ่มาก
มี
ใช่อันนั้นก็
เป็นไอ้ที่อย่างนี้อยู่
ที่ยกน้ำหนักที่วางที่ยกน้ำหนักอ่ะ ตัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นอกจากเป็นห้องฟิตเนสเป็นห้องเก็บของแคมป์แล้วยังเป็นห้องเก็บรองเท้าด้วยนะครับทุกคน <laughs> ดู แล้วก็มี โมเดล เกาหลีของน้องแนนอยู่นิดหน่อยด้วย นี่ เออ ตรงนี้เป็นที่เก็บพวกโต๊ะของเรานะครับ
ก็คือตอนนี้พวกเราก็จะ เคลียร์อะไรที่ไม่เกี่ยวกับแคมป์เนี่ยเคลียร์ออกให้หมดก็คือพวกเครื่องออกกำลังกายที่มันไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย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 เดี๋ยวจะเอาออกเอาออกแล้วก็จะได้พื้นที่เก็บของแคมป์มากขึ้น <laughs> ไม่ใช่ว่าเราจะลดของแคมป์นะเดี๋ยวเราก็ซื้อเพิ่มแต่ว่าที่มันไม่พองั้นเราต้องเพิ่มพื้นที่ให้มันสามารถจัดเก็บได้
อย่างล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งซื้อแอร์มา
เออแอร์เคลื่อนที่
แต่ว่าแต่ว่าไม่มีที่ไว้แอร์
ไม่มี ใช่
แอร์อยู่ข้างนอกห้องนะครับ
แบบอะไรเนี่ยคือมัน เยอะไปหมดเลยอ่ะ
ใช่กระเป๋ามอเตอร์ไซค์ด้วยอะไรด้วย โอ้โห เยอะแยะ
พยายามขายออกไปแล้วมันก็มันก็ออกไปนิดหน่อยเองอะ
เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเราจะทำไงก่อนเอาพวกเนี่ย
ก็คือเอาพวก เอ่อเนี่ยพวกออกกำลังกายเนี่ยออกไปก่อน
อ่าพวกออกกำลังกาย อ่า
รองเท้าน่าจะไว้เหมือนเดิมเพราะว่ามันแบน
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเราสั่งไอ้ชั้นวางที่เป็นเหล็กเนาะยาวสองเมตร
ๆอืม
สองเมตรอ่ะเราจะเอา แบบยาวไปเลยยาวยาวไปเลย
ใช่ก็เดี๋ยวเราก็จะวางชิดติดแล้วก็คือเต็มห้องไปเลย
ใช่ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ตอนแรกมีตู้โชว์อยู่ตรงนี้นะครับเราเอาออกไปแล้วสองตู้ ต่อไปก็เป็นฝั่งนี้นะเดี๋ยวเราเอา เหล็ก ออกกำลังกายชิ้นนี้ออกนะครับแล้วก็เอาฐานวางดัมเบลอันนี้ ออกด้วยนะ ไป่ะ ทำต่อ ตอนนี้เอาออกมา จนเห็นไอ้นี่แล้วเครื่อง ยกน้ำหนักแบบแท่นยกตัวเนี้ยที่เราจะเอาออกทั้งหมดนะครับแล้วก็อันนี้ด้วย ที่ชกมวยของเราเราก็จะเอาออกไปเหมือนกันนะ
โอ
เบาะ
้
เบาะนั่งอันนี้เราก็จะออกเหมือนกันนะครับ ที่เราก็จะเหลือเยอะ
มันเคยเป็นห้องออกกำลังกายจริง
โอ้ยกออกไปทั้งหมดเมื่อกี้ แล้วเราก็เจอขุมทรัพย์ออกกำลังกายของเรา ไป
ๆสรุปออกกำลังกายต่อ เออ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 
เอ้ย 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 ตอนนี้นะครับเราก็เอาของตรงนี้ออกหมดแล้วเนาะก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้รอชั้นวางของที่เราสั่งไว้นะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นสงกรานต์เขาเลยมาส่งไม่ได้นะครับเขาปิดกันหมดเลยเนาะเครอไว้แล้วไม่เป็นไรส่วนทางฝั่งนี้ครับ ทางฝั่งนี้เนี่ยตอนแรกอาจจะเป็น ตู้กระจกอินเด็กนะตู้โชว์สองใบแต่ว่าเราเอาออกไปแล้วนะครับส่วนตรงนี้คือของที่เอามากองกองไว้ก่อนนะไม่มีที่จะไว้นะ รอชั้นมามันจะเป็นกำแพงโล่งๆครับเดี๋ยวเราจะหาชั้นวางที่เป็นไม้นะครับมาวางตรงนี้ สองอันเอาแบบหน้าแคบๆนะซึ่งเรามีอยู่แล้วแหละครับเดี๋ยวเราเอาไปทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวลองยกมาวางดูนะว่า ตอนวางเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง นะเราก็เอาชั้นมาวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหดูดีมาก นี่ โอ้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปหาของมาวางนะพอเราวางแล้วนะครับทางนี้ก็เละ เพราะเราขนของจากตรงนี้มาวางนะ เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ตอนชั้น วางของมาส่ง ก็เสร็จแล้วนะครับ
เย้
ห้องแคมป์ของเรา โอ้โห ใช้เวลากันประมาณ อ่าสองสองอาทิตย์สองอาทิตย์ได้เพราะว่า
สองอาทิตย์ <laughs> ตู้มาส่งช้า
เวตู้ชั้นเขาเรียกว่าชั้นชั้นอีชั้นเนี่ยมาส่งช้านะทุกคน
เออเออชั้นชั้นวาง
เรามี ยกเลิกมีอะไรเพราะมันติดสงกรานต์ไงครับช่วงนั้นอะมาเดี๋ยวฟุกจะพาทุกคนมาเปิดชมห้องแคมป์ ครั้งแรกเราไม่เคยเปิดห้องแคมป์เราที่ไหนเลยนะ
เพราะว่ามันรกลุงลังไง
<laughs> มันรกเลยไม่กล้าโชว์ ตอนนี้จัดใหม่แล้วกล้าโชว์แล้ว
คือตอนนี้ยังเป็นระเบียบยังสวยอยู่ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไม่รู้แล้วเออเลยต้องถ่ายเก็บไว้อะทุกคน
<laughs>
ไปมาดูกันเถอะ
โอเค นี่แล้วก็คือทั้งหมดที่เราจัดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวพามาดูทีละโซนนะว่าเราจัดอะไรไว้ยังไงกันบ้างครับ จะมีตรงนี้ครับที่เป็นรองเท้าเนี้ยรองเท้านี่ไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าห้องนี้อดีตก็เคยเป็นห้องรองเท้าด้วยนะ
ใช่เพราะว่าถ้าเอาออกไปก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ไหนแล้ว <laughs> บ้านมันเล็กมากแต่ถ้าแต่ถ้าเอาออกไปนะเอากระติกมาวางได้หมดเลยนะ
เออใช่ใช่
คือตอนนี้ห้องนี้ไม่มีกระติกวางนะทุกคนพวกกระติกของเราเพราะว่ามันไม่พอไม่พอจริงๆ <laughs> ไม่งั้นมันก็ต้องวางพื้นไอ้ห้องโล่งๆที่อุตส่าห์ภูมิใจมันก็จะแน่นเหมือนเดิมเลย
ใช่
ตอนนี้กระติกอยู่ใต้บันได
<laughs> มาครับเดี๋ยวมาดูโซนแรกโซนที่น้องแนนภาคภูมิใจนะครับ เป็นโซนของน้องแนนจัด
จริงๆก็ช่วยกันจัดแหละเออ
เอ อ อ่ะ
นี่ตะเกียงตะเกียงลูกรักของแนนมีแค่นี้
เดี๋ยวให้น้องแนนอธิบายโซนนี้ให้หน่อย
ก็อันเนี้ยแต่เดิมเป็นชั้นวางที่อยู่หน้าบ้านไว้พวกของมอไซค์ฟุกเราก็เอาเราจะมีชั้นวางกากๆของห้องนี้อยู่เราเอาออกไปเทิร์นมา แล้วชั้นเนี้ยมันมันดีมันมันเป็น slope เรียบกับกำแพงมันเรียกยังไงดีมันประหยัดพื้นที่อ่ะเนี่ย
คือ คืออย่างมันมัน มันความหนาความหนาของไอ้ไอ้เนี่ยความลึกของตัวชั้นอ่ะมันจะข้างบนมันจะเล็กใช่ไหม
อืม ใช่
แล้วมันจะค่อยๆบานลงไปใหญ่ข้างล่างแต่ว่ามันก็ไม่เขาเรียกว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าบานเยอะอะไรขนาดนั้นเนาะ
ค่อยบานล่าง เนี้ย คือมันบานพอดีเท่าคอนโดรองเท้าเราไง มันก็เลยดูเป็นแบบระเบียบปุ๊บพอดี
อืม นะเดี๋ยวให้ดูคอนโดรองเท้าเรานะครับ
เออ
เนี่ยทุกคนเห็นไหมครับมันค่อยๆ slope ลงมาอย่างนี้นะอืม
อันนี้ข้างบนสุดเป็นอะไรนะ กระเป๋าข้างของ Cargo Container เออ
ใช่ครับเรามีสองสี
ใช่ มีสองสีแล้วก็มาวางโชว์ตรงนี้ ถัดลงมาก็วางตะเกียง โชว์ตะเกียงไปสองชั้นเลย เนี่ยเน่หมวก CABIN STAY ให้ดูใกล้ๆดีกว่า นี่ไงโลโก้ท่ามกลางภูเขา โลโก้เปรียบเสมือนเต็นท์ <laughs> อันนี้ก็เป็นพัดลม เป็นของ Cargo Container กับลูมิน่า นี่ อันนี้เราก็เอา EcoFlow มาวาง อันนี้เป็นเรียกว่าอะไรนะ
ปรับแรงดันไฟ
อ่ะ อันนี้เอามาใช้กับแอร์ แอร์เคลื่อนที่เรา พวกเตา พวกเตา
พวกนี้เป็นเตาแก๊สอะเตาแก๊สทั้งหมดเลยครับเพราะว่ามันมีเยอะมากเลยนะมีทั้งของอิวาตานิเนาะ
เตาเตา อืม ใช่
โซจิโอป่ะโซจิโอมั้งถ้าอ่านชื่อไม่ผิดนะ
ซาจิโออ่ะ
ซาโจโซจิโอเนี่ย
ที่ฮิตฮิตเมื่อก่อนอ่ะ ไทยวัสดุอ่ะ
อืมก็มีเตาสโนพีเตา ดับเบิลยู เอ คิว อะไรพวกนี้ครับ
อ่า
อ่า
อันนี้ซอกนี้มันเหลือก็เอาโต๊ะทีเว cargo container มาวางพิงก็พอดีเป็นระนาบเดียวกัน
ใช่ใช่มันจะมีพวกช่องเสาเหลือๆเนาะ
อ่ามันจะเหลือช่องแล้วก็เอานู่นนี่นั่นมาเสียบนี่ อันนี้อะไรนะโซลาร์เซลล์ของ
โซลาร์เซลล์
EcoFlow
อ่า
นี่แล้วก็เสียบไป ฝั่งนี้อันนี้ก็เป็นกระเป๋าใส่ตะเกียงเนาะ เดี๋ยวเวลาไปแคมป์ก็ค่อยหยิบจากนี่มาใส่กระเป๋าแล้วก็ถือไปแคมป์
ถัดจากข้างๆตรงนี้นะครับด้านบนที่มีชั้นวางรองเท้าเนี่ยแล้วก็มีกระเป๋า cargo นะครับ กับอ่าเอาไว้ก่อนนะจะอันนี้จำจำชื่อแบรนด์ใบนี้ไม่ได้แล้ว นั่นแหละใบละห้าสิบลิตรเนี่ยสองใบวางอยู่ข้างบนนี้ด้วยนะ เออใช้เนื้อที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปนะครับก็เป็นโซนของฟุกบ้างนะ
โอ้ใหญ่จัง
<laughs> ใหญ่ไหม
เดี๋ยวนะ
โซนนี้นะครับมันเริ่มเริ่มจากตรงหัวเนี่ย มันจะเหลือเนื้อที่ใช่ไหมครับหลังจากที่เราวางชั้นแล้วนะชั้นน่ะมันจะตัวนี้จะเป็นชั้นของเก่าของเรานะแล้วก็ยังเอามาใช้งานได้อยู่ครับ มันจะเหลือเนื้อที่ตรงนี้ใช่ไหมพอวางแล้วอ่ะเราก็เลยเอาแอร์มาวางกลายเป็นว่าแอร์น่ะมันเสมอกับ ทางเดินของเราพอดีเลย นี่ทีเนี้ยข้างบนเนี้ยมันก็จะเหลือใช่ไหมครับ เราก็เลยเอา เป็นเหมือนกับว่า pegboard ที่เป็นแผ่นเหล็กเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของเก่าอยู่แล้วนะตั้งแต่ตั้งแต่ที่เรามันอยู่ห้องนี้แต่มันอยู่คนละจุดกันเราแค่ย้ายจุดมาไว้ตรงนี้แล้วก็เอาเก้าอี้ฮีนออกมาแขวนอันนี้ก็เป็นอะไหล่โต๊ะของคอมมานายครับก็กลายเป็นแบบว่าเออมันก็ดูดูดีนะข้างในนะ
มันก็เหมือนเราใช้พื้นที่ว่างให้มันมีประโยชน์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออก็หยิบใช้หยิบจับง่ายขึ้นด้วยนะ
ใช่
อ่ะถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูชั้นนี้ก่อนชั้นนี้ข้างบนนะครับฟุกจะเอาไว้พวกที่นอนนะครับก็จะมีที่นอนดีแคทลอนทั้งสองตัวเลยแล้วก็มีพวกเต็นท์มุ้งสปริงนะก็จะอยู่ใต้นี้อารมณ์เหมือนพวกเครื่องนอนเออตรงนี้มีแอบวางท่อแอร์ด้วย <laughs> เพราะว่าแอร์มันอยู่ตรงนี้ไง
เออ
ก็เลยเอามาวางเออตรงนี้ก็เป็นอ่าพวกผ้าห่มผ้าห่มนี่ก็มีหลายหลายฤดูมากเลยผ้าห่มฤดูร้อนผ้าห่มฤดูหนาวผ้าห่มที่จะใช้ในห้องเวลาเปิดแอร์อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด <laughs> อันนี้ก็เป็นผ้าคลุมเก้าอี้ของเรานะครับแล้วอันนี้ก็เป็นพวกแบบของเขาเรียกว่า
จิปาถะ
ของจิปาถะอะไรไม่รู้อะไรเยอะแยะ
พวกพวกเสือพวกอะไรแบบว่าเออ
เออ
ที่มันมันดูเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆเออเราก็เอามาใส่กระเป๋า
เออ ใช่แล้วเราก็คงไม่ค่อยได้ใช้แหละ
อ่า
เราเลยใส่กระเป๋าเราก็เลยยัดเก็บไว้
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็น
ท่อแอร์
ท่อแอร์พวกหน้ากากแอร์พวกอะไรพวกเนี้ยอันนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับแอร์เหมือนกัน
พวกนี้มันเป็นกระเป๋าทรงเดียวกันก็เลยเอามาไว้ด้วยกันนี่
ใช่ อันนี้ก็มีพวกเตียงเบดเวย์มีอ่าเก้าอี้ฮีนอกที่เรารวมกันเป็นกระเป๋าเดียวนะแล้วก็มีโซฟาคู่ที่ซื้อมาแล้วยังไม่เอาเอาไปใช้สักทีหนึ่ง
<laughs>
อ่ะยังไม่จบชั้นต่อไปต่อชั้นนี้ก็เป็นพวกเก้าอี้ครับอันนี้ก็มีเก้าอี้ของอ่าเอาแคมป์มีเก้าอี้ นอตเวย์นะพวกนี้ก็จะเป็น tarp ครับ tarp tarp ของรถหลังใต้หลังคาแล้วก็ tarp ทั่วไปข้างล่างสุดนี้ก็จะเป็นพวกเสา tarp ต่างๆนะเสาตะเกียงอะไรพวกนี้ครับเนี่ยก็โยนโยนไว้ใต้นี้มันก็ได้จัดแยกกันมันก็ได้หาของได้ง่ายขึ้นครับมาไปดูชั้นใหญ่กันต่อชั้นนี้ใหญ่มากนะบอกขนาดชั้นก่อนเพราะว่าชั้นนี้เราเพิ่งซื้อมามันสองประมาณ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย บาทนะซื้อมาจากใน Shopee นั่นแหละมันเป็นชั้นที่ขนาดมีความความเนี้ยความกว้างแล้วกันความกว้างอยู่ที่สองเมตรนะความสูงก็สองเมตรครับแล้วมีความลึกอะด้านลึกอะอยู่ที่ประมาณหกสิบเซนอะมันเป็นชั้นที่ใหญ่มากแล้วในราคา สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย บาทถือว่าคุ้มนะแต่ว่าเขาจะจัดส่งค่อนข้างนานนะประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับแต่ว่าเป็นร้านจากไทยนะแล้วตอนมาส่งอ่ะก็ถ้าจะเอาความเรียบร้อยแล้วเนี่ยเนาะไม่ได้เลยนะ
มันก็จะมีแบบว่าการบุบจากขนส่งบ้าง
ใช่ อย่างของเราว่าแผ่นนั้นเราก็จะบุบเนี่ยแบบเนี้ยที่ฟุกขึ้นให้ทุกคนดูอะ
อ่าแต่มันก็เอามาประกอบได้เอาอันนี้ต้องประกอบเองนะ
บุบแบบนี้เลยอะ
แต่ว่าง่ายประกอบง่าย
ประกอบประกอบง่ายครับ มันไม่ต้องใช้น็อตอะไรเลยนะ มันแค่เนี่ยทุกคนมาดูใกล้ๆตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเขาทำอย่างเงี้ยมาครับ ไอ้สลักมันก็จะลงล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมากึ๊บ แค่นั้นเอง มันมันไม่มีอะไร
เหมือนขัดขัดขัดกันอยู่ ไม่ต้องใช้น็อตเลย เออ
อืม
ก็ประกอบง่ายอยู่ อืม
แล้วก็แต่ละท่อนที่มันมามันก็น้ำหนักเบาอ่ะ มันไม่หนักเลย มันเป็นเหล็กบางๆ แต่มันก็รับน้ำหนักได้เยอะนะ ทุกคนดูจากของที่วางก็น่าจะรู้นะ ถ้าใครสนใจอย่าฟุกทิ้งลิงก์เอาไว้ให้อ่าใต้คลิปแล้วกันนะ เผื่อใครอยากจะไปจัดห้องหรือว่าจะไปวางอะไรได้นะ แต่ฟุกก็บอกไว้ก่อนนะว่าร้านที่ฟุกซื้ออ่ะ
อ่า
ส่งใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์เลยอ่ะ
อืม
อืม แต่ร้านนี้ใช้โค้ดได้นะ
<laughs>
<laughs> ก็มาดูดูของเมื่อกี้พานอกเรื่องไป
อ่า
ข้างบนนะครับก็ยังเป็นพวก แผ่นรองนอนที่เป็นแผ่นโฟมนะ แล้วก็มีพวกกระเป๋ากระเป๋าพวกนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่เราใส่พวกหมอนพวกอะไรเวลาจะเราจะไปแคมป์นะครับ ใบใหญ่เนาะหมอนผ้าห่มแล้วก็จะยัดไว้ในนี้ทีเดียวเลย และนี่ก็เป็นกระเป๋า ที่เราเอาไว้ออกทริปมอเตอร์ไซค์แน่น
อ่าแต่ยังไม่ได้ออก
แดดร้อนอย่างนี้หนูรอไปก่อนนะลูกนะ <laughs> ไม่ไหวอ่ะโอ้
อ่า ก็คือชั้นบนน่ะ เน้นว่าให้ไว้ของเบา
ของเบา
เพราะว่า ถ้าเรายกขึ้นยกลงกับชั้นบนนี้แล้วถ้าเป็นหนักนี่ก็คือหลังเดาะนะทุกคน
อืมเพราะมันสูงเนาะ
แนะนำให้ไว้ของใหญ่แต่เบาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่อ๋ออ๋อแล้วไอ้ชั้นเนี่ยมันปรับตามเราอยากได้ความ แคบความอะไรเราก็เลือกเอาเลยนะมันมา
อืม
มีมาให้สี่ชั้นอะอยากได้ขนาดไหนก็เลือกเอา
ใช่ใช่มา
มา ชั้นที่สองข้างในสุดเนี่ยก็จะเป็นเต็นท์ที่ช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็จะเป็นเต็นท์โอซาร์กนะแล้วก็มีเต็นท์มาร์กนะครับที่อยู่ข้างในนี้ถัดมานะครับช่องนี้ก็จะเป็นนี่พัดลม พัดลมโบนิต้าของเรานี่ ตอนนั้นเราเก็บไว้เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่นี้เราพกไปแค่ตัวเดียวพอและก็คือตัวที่อยู่ในถุงนี้ครับส่วนกระเป๋าเนี่ยที่เราใส่พัดลมโบนิต้าก็เป็นกระเป๋าแบรนด์เดียวกับของเคสแอร์นะครับชื่อใน Facebook เขาจะชื่อ Go With Us นะครับแต่ว่าแบรนด์ที่เขาติดที่กระเป๋าชื่อว่า ไวไลท์ นะครับนี่เรามีหลายใบนะ ถัดต่อมาก็จะเป็นช่องของอ่าเตาแก๊ส UniFlame นะ เตาแก๊ส UniFlame ตัวนี้เราก็เนี่ยทำช่องไว้อย่างนี้ทุกคนดูเราไปซื้อไอ้แผ่นเนี่ยมา มันตกไอ้แผ่นเนี้ยมันเป็นแบบว่าเสียบล็อกเข้าไปอ่ะมันง่ายมากอะมันแค่หนีบอยู่กับตัวเนี้ยแล้วมันก็แบ่งแบ่ง partition ของ shelf เราอ่ะได้ดีมากๆนะ แต่ว่ามันอันละหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อชิ้นนะเราซื้อมาประมาณสี่อันมั้งเนี่ยฟุกก็แบ่งไว้ฟุกก็ เอาเตามา วางใส่ นี่เนี่ยมันก็จะพอดีเลย แล้วพอแล้วพอแบ่งนี้เสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นโซนของพวกโต๊ะนะอันนี้ก็จะเป็นพวกอ่า master shelf นะ cargo master shelf โต๊ะของ Round Corner นะแล้วก็ นี่ end table ของ cargo เหมือนกัน ก็จะอยู่ในโซนนี้นะครับ ส่วน โซนสุดท้ายตรงนี้มันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะ มันเป็นโต๊ะของอ่า Comma Nine นะทั้งเซตเลยแล้วก็มีมีแนบถังขยะของ cargo มาใบหนึ่งด้วย เราก็จะวางให้มันพิงไป อยู่กับเหล็กเนี่ย ให้เหล็กมันรับน้ำหนัก นี่ประมาณนี้อันนี้จะเป็นคานเสาเหมือนกับอ่ามันมันหมุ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 นยืดยืดอ่ะ พวกซื้อมาจากใน Shopee อ่ะเอามาเอามายันไว้ให้มันเหมือนกับให้มันแข็งแรงขึ้นหน่อยเพราะว่ากลัวเวลาโต๊ะมันพิงกลับไปตัวเนี้ยเห็นนะครับมันมันยึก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 เนี่ย กลัวมันไม่ค่อย กลัวมันจะแบบจะงอไปอ่ะเออก็เลยเอาไอ้คานเนี้ยมาลองไว้เนี่ยมันก็จะ ดีขึ้นนะชั้นที่สามครับชั้นนี้จะมีแต่เต็นท์แล้วนะครับชั้นนี้ก็จะเป็นเต็นท์ออกว่านะครับเป็นอพอลลอนแล้วก็มีทวินเคต้านะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของแม็กมอลเทนนะครับยังเหลือหน้าที่ให้ใส่เต็นท์อยู่ตรงนั้น
<laughs> เดี๋ยวนะ
วางซ้อนกันได้
อ๋อ
เอออ่ะชั้นสุดท้ายแล้ว
อ๋อชั้นนี้ก็ยังเหลือเนื้อที่ให้ใส่เต็นท์อีกเนาะ
ชั้นนี้ เออเออเออดีพูดเองเลยนะ
<laughs>
ชั้นนี้ก็จะเป็นเต็นท์อ่าบรูคลินนะครับตัวนี้เรายังไม่ได้เคยเอาไปกางกันแล้วเราเพิ่งซื้อมาแล้วก็มีเต็นท์อ่าดันแคนดันแคนก็เพิ่งเอาไปอาทิตย์ไหนอะที่เป็นหนาวๆอ่ะภูหินล่องกล้า
ทริปทริปเดียวเออ
เออแล้วก็ ยังไม่ได้ไปใช้เลยเดี๋ยวต้องเอาน้องไปใช้หน่อยละ แล้วข้างในตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกเต็นท์ที่แบบว่ามีขนาดเล็กๆนะเราก็จะเอายัดไปข้างในเพราะว่ามันจะได้หยิบง่าย ข้างในนี้ก็จะมีอ่า ดี โอ ดี Kangaroo นะมีเซนอาร์ตโอคิโตมะมีโพเลอร์อะไรพวกนี้นะ เออ มินิมอลเวิร์กปอมเม่อย่างเงี้ยก็อยู่ข้างในนี้หมดเลย โซนนี้ก็มีประมาณนี้นะทั้งหมดนี้ก็คือเต็นท์ที่เหลืออยู่ของเรานะเรามี อ่าปล่อยหลังไมค์ไปหลายตัวแล้วนะครับตัวที่ทุกคนไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> ก็ส่วนมากก็ก็จะเหลือประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยปล่อยเรื่อยๆนะใครสนใจตัวไหนก็ลองทักมาถามได้นะ <laughs> ขายของหน่อย อ่ะมาสุดท้ายแล้วครับมาตรงนี้มันจะเป็นตู้ครับ ตู้มันจะชิดกับหน้าประตูบ้านของเราแล้วนะ ทีเนี้ยพอเอาตู้มาวางอ่ะมันจะเหลือเป็นซอกตรงนี้ ซอกตรงนี้ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะแต่เรามีพวกเก้าอี้อ่ะที่มันพับได้แค่ครึ่งเดียวครับ หลายๆคนคงมีนะ เออแล้วก็เลยมาพิงไว้อย่างเงี้ยเฮ้ยมันได้นะแล้วก็มีเนี่ยเก้าอี้ของคาโก้เนี่ยที่เป็นกระเป๋าเนี้ยไซส์ L ใบใหญ่เงี้ย เนี่ยกลายเป็นว่ามันอยู่ในซอกสี่ตัวได้พอดี เป๊ะปังมากๆเป๊ะปังมาก
เป๊ะปังมากๆห้องเท่าไหร่นะสามคูณสามเมตรของเรา
ใช่ทุกคนห้องเนี้ยคือห้องขนาดสามคูณสามเมตรเท่านั้นเองนะมันอารมณ์เหมือนเต็นท์โคเด็กว่าสามคูณสามอะ
เออเนาะ
เออเนาะอ่ะข้างบนนี้ก็จะ เป็นอ่าพวก เสื้อ อ่าชูชีพของเราแล้วก็มาเอาเอาตะขอตัวเอสมาแขวนไว้กับเหล็กมันเป็นเหล็กน่ะ
ชูชีพ
แขวนไว้พวกนี้ได้หมดไม่มีอะไรแล้ว อ่ะสุดท้าย ตรงนี้ ตรงนี้เป็น กล่องของ What Not นะมันหกสิบลิตรมั้งหรือว่ากี่ลิตรนะจำจำไม่ได้ใบใหญ่มาก What Not Container อ่ะอันนี้เราใส่พวก
จิปาถะ
จิปาถะจิปาถะของเราเนี่ยคืออะไรรู้ไหมพวกถุงซองกระเป๋า ต่างๆที่แบบว่าเราซื้อของมาเออใส่
สายรัด นี่นั่นก็คือยิบย่อยอ่ะ
ยิบย่อยมันบอกไม่ถูกอ่ะมัน
ถุงสำเพ็ง
เออ หลายๆอย่างอ่ะ
ก็สรุปก็คือใบเนี้ยไว้เก็บพวกซองเต็นท์ซองของที่เราย้ายกระเป๋าไปหรือสายรัดอะไรพวกนี้แล้วก็มาไว้ในนี้ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยอืม
อ่า เออให้ให้มันเวลาเราจะเอา อ่าอย่างเส้นเก้าอี้ฮีนอกของเราที่เราแยกออกไปอ่ะเราไม่ได้ใช้กระเป๋าของฮีนอกถูกไหม
อืม
เราก็เอาไอ้พวกซองเก็บของเขาออกมายัดใส่ไว้ในนี้
ใช
เราก็ได้อ่าหาเจอได้ง่ายขึ้น
่
ทุกอย่างมันอยู่ในนี้อ่ะ
อ่ามันก็จะไม่หายเออ
เออมันจะไม่หายเท่านั้นแหละแล้วก็สุดท้ายก็คือชั้นนี้นะครับ ชั้นนี้นะเป็นตู้ตู้เหล็กมั้งเออตู้เหล็กของล็อกกี้นะเราเอามาใส่พวกเนี่ยครับพวกเครื่องนอนของเรานะเนี่ย พวกแผ่นรองนอนหมอนต่างๆนะครับ นี่ ให้มันอยู่ในนี้นะมันจะได้ไม่สกปรกด้วย
ใช่ใช่เพราะมันเป็นของนอนเรา
ของนอน ชั้นสองก็จะมีอะไรเอ่ย อ๋อพวกกระเป๋าพวกอะไรอะเตียงพวกอะไรไม่รู้เนี่ยแผ่นรองพื้น ต่างๆอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลย สุดท้ายอ๋อท่านนี้เป็น tarp ครับ tarp tarp พวก tarp tarp อีกแล้วตรงนู้นก็มี tarp นี่หว่าตรงนี้ก็มี tarp
แล้วทำไมไม่ไว้ไว้ด้วยกันฉันช่องนี้จะได้ว่าง
ไม่รู้ เออไม่รู้งงครับปวดหัว <laughs> ช่างมันแล้ว
เออ
เอาเป็นว่าหมดแล้วละกัน เอ๊จัดเลยตอนแรกก็มีนี่ก็วางนู่นก็วางอะไรวะงงไปแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน การจัดห้องแคมป์ของเรานะครับช่อง Cabin Stay นะของฟุกกับแนนเนี่ย ในห้องขนาดสามคูณสามเมตรนะก็ได้อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าใครที่มีห้องที่ใหญ่กว่านี้นะก็จะสามารถจัดของ ได้เยอะกว่านี้อีกนะ เอาเป็นแนวทาง ให้ทุกคนละกันว่าตรงไหนสามารถเอาไปปรับใช้อะไรได้บ้างเนาะแล้วถ้าใครอยากได้อะไรชิ้นไหน ก็ลองอ่าคอมเมนต์สอบถามมาได้นะเดี๋ยวฟุกจะส่งพิกัด ที่ฟุกซื้อให้ทุกคนนะครับถ้าใครชอบคลิปจัดห้องแคมป์ของเราแบบนี้นะเป็นครั้งแรกเลยนะปกติเราก็จะมีคลิปไปกางเต็นท์หรือว่ารีวิวของแคมป์อันนี้กลายเป็นคลิปจัดห้องแคมป์นะก็ยัง ถือว่ามีประโยชน์แหละ หลายๆคนเนี่ยยังไงก็ต้องแบบว่า มีห้องแคมป์ห้องเก็บของแคมป์แต่ อาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าจะจัดอะไรแบบไหนนะครับ ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์กับคนที่ดูอยู่ทุกๆคนนะครับทุกคนใครชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง CABINSTAY นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับทุกคน
<laughs>